ก็เดินสำรวจในพื้นที่รอบๆอาคารนะครับ ไม่ได้ใช้โกทงโกทูอะไรหรอกครับ ก็ <laughs> เดินตามใช่ครับผมยังไม่เคยใช้
ก็ใช้ไม่เป็นค่ะกลุ่มนี้
จี พี เอส เลยนะครับ
ไม่ใช่ใช้ไม่เป็น
ก็ใช้ การเดินตามหาจนเจอนี่แหละครับ จุดแรกที่ออกไปนะครับ ทีแรกก็ออกไปด้านหน้า เดินไปถึงก็สุด ตัวเลข E ก็ตรงนะครับ แต่ว่า N เอ๊ะจะเดินเลี้ยวซ้ายไปมันก็ตันแล้ว ทางขวาก็ไม่ใช่ ประตูก็ปิด ไม่รู้จะไปทางไหน ถามวิทยากร ท่านวิทย์ ท่านวิทย์ก็บอกว่าเดี๋ยวรอสักครู่ ท่านวิทย์ก็ไปเอารปภมาเปิดประตูให้ ก็เลยเดินเข้าไปทะลุเข้าไปด้านด้านหลังนะครับ ก็ไปเจอ จุดจุดแรกก็ไปเจอเป็นเป็นพัดลม พัดลมมันจะเป็นพัดลมแอร์นะครับ ที่อยู่ด้านทิศใต้โรงแรมนะครับ
โอ้ก็ยังจะรู้ยังจะรู้เฉลยอะค่ะ
มันจริงเหรอเนี่ย พอผ่านจุดแรกไปนะครับ ก็ เดินต่อไปด้านหลังนะครับ ด้านหลังอาคาร เลาะเลาะไปด้านหลังตามถนนไป ก็จะมาเจอจุดที่สี่ก่อนนะครับ เป็นเป็นศาลศาลตอนแรกไม่รู้ว่าศาลอะไร แต่ว่าท่านวิทยากรบอกว่าศาลตายายนะครับ
ยังกับรู้จริง
เหมือนกับตายเห็นเลยครับ เห็นแค่ศาลครับ แต่เขาบอกว่าศาลตายาย ก็ ถูกไหมครับ
ๆอ๋อถูกค่ะจริงๆกลุ่มนี้ก็ได้ไปเดินด้วยอยู่ค่ะเขาก็พยายามที่จะหา
โอ้
เอ่อเช่นบอกว่าจะไปทางทิศเหนือเขาก็ดูค่าดูอะไรอยู่แหมถ่อมตัว <laughs> ก็เขาก็มีหลักวิชาการของเขาอยู่บ้างค่ะ
อ่าครับ พอเจอศาลแล้วก็ทิศใต้ ก็เลี้ยวซ้ายมาตามถนนด้านข้างโรงแรมนะครับ ก็จะมาเจอ จุดจุดสองนะครับ จุดสอง จุดสอง จริงๆเราไม่เจอท่อประปานะครับ แต่ท่านวิทยากรบอกว่าเป็นท่อประปา อันนี้ผมคนซื่อนะครับ ผมต้องพูดตามความจริงเลยนะครับ เพราะว่าชุดชุดเราไปไปไปเจอจุดที่ใกล้เคียงจริงๆเป็นเป็นหน้าร้านซูพีเดิม ซึ่งมันอยู่ห่างจากท่อประปาประมาณห้าเมตรสามเมตรห้าเมตรนี่แหละครับ แต่ว่าท่านวิทยากรบอกว่าท่อประปาผมก็เลยต้องท่อประปาด้วยครับ
โอ้ปรัชญาคนซื่อจริง
คนซื่อครับคนซื่อ อ่าผ่านจุดที่สามแล้วก็มาจุดสุดท้าย จุดสุดท้ายก็เดินจากด้านข้างเดินต่อมา ก็จะมาเจอ บริเวณหน้าโรงแรมฝั่งขวานะครับ ก็จะเป็นป้ายป้ายแผนที่ ตรงนี้ก็ใกล้เคียงครับ ห่างมันสองเมตร ก็ถือว่าน่าจะได้นะครับ
ๆน่าจะได้ค่ะ
น่าจะได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ
น่าจะได้ค่ะ ก็นี่แหละค่ะทำให้เราต้องฝึกในการใช้ครั้งนี้ค่ะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเผื่อบางทีคนอื่นมาหลอกเราว่าตรงนี้ตรงนี้นะแต่ถ้าเราได้ไปลองเราใช้เป็นเราได้ไปลองลงพื้นที่เป็นจริงๆใครก็จะมาหลอกเราต่อไปไม่ได้ค่ะค่ะขอขอเชิญมีกลุ่มที่หกด้วยใช่ไหมคะไม่มีใช่ไหมคะโอเคค่ะงั้นเดี๋ยว อ่า พักพักเบรกกันสักสิบนาทีนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมีแบบฝึกหัดแล้วก็เดี๋ยวมีการสรุปเดี๋ยวจะก็ปิดการสัมมนาค่ะเชิญพักเบรกสิบนาทีค่ะขอบพระคุณมากค่ะ